สวัสดีค่ะเด็กๆครูแกงมาแล้วค่ะ วันนี้ครูแกงมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมหนูน้อยนักทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ และวันนี้เราจะทดลองกันเรื่องขวดน้ำหรรษา เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ในการทดลองนะคะก็จะมีขวดน้ำดื่มหนึ่งขวด ตะปูเอาไว้สำหรับเจาะขวดค่ะแล้วก็กะละมังเอาไว้ใช้รองน้ำค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการทดลองกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะครูแกงก็จะใช้ตะปูเจาะขวดน้ำให้เป็นรู รอบๆขวดเลยค่ะ เจาะ เจาะให้รอบขวดเลยนะคะ เจาะขวดน้ำรอบๆเสร็จแล้วเดี๋ยวครูแกงจะเอาไปใส่น้ำค่ะแล้วดูกันว่าน้ำจะรั่วออกมาหรือเปล่า ว้าวเด็กๆค่ะน้ำไม่รั่วออกมาตรงรูขวดที่เราเจาะเลยค่ะแต่ถ้าครูแกง บิดฝาออกมานิดนึง ปิ้งเป็นไงคะน้ำรั่วออกมาไหม อลองปิดฝาให้สนิทอีก อ่าไม่รั่วเลย บิดฝาออกมานิดนึงว้าวปิด ยังไงบ้างคะเด็กๆลองทดลองกันดูนะคะ สรุปผลการทดลองนี้นะคะเป็นเรื่องของแรงดันอากาศค่ะเมื่อปิดฝาขวดสนิทแล้วก็ไม่มีอากาศเข้าไปในขวดแรงดันอากาศภายนอกมีมากกว่าจึงดันไม่ให้น้ำไหลออกมาตามรูที่เจาะค่ะแต่เมื่อคลายฝาขวดออก อากาศจึงเข้าไปดันให้น้ำในขวดไหลออกมานั่นเองค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้ครูแกงจะให้เด็กๆเล่นสีน้ำค่ะโดยพิมพ์ภาพจากใบไม้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเด็กๆก็ทาสีน้ำลงไปบนด้านหลังของใบไม้นะคะ หรือว่าจะ จุ่มลงไปแบบนี้ก็ได้ค่ะ อ่า จากนั้นก็นำมา กด ลงไปบนกระดาษค่ะ แบบนี้กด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 ไว้ แล้วก็ เอาออกนี่ก็จะได้เป็นลายใบไม้แบบนี้ค่ะ พิมพ์ลงไปอีก แล้วก็กดกดกดไว้ อ่า แล้วก็ดึงขึ้นมา นี่จะเป็นลวดลายของใบไม้เลยค่ะ ทำให้เต็มกระดาษเลยนะคะ พิมพ์ลงไป พิมพ์ใบไม้สวยแล้ว อย่าลืมส่งรูปมาอวดคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูแกนก็นำมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย